สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับบริษัท ARIP จำกัดมหาชน Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight AIS 3G 2100
เวลาที่เราเข้ามาในบริเวณบูธของ Ericsson ที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ มาในคราวนี้นะครับสำหรับท่านที่เป็นแฟนๆของ Ericsson และทุกๆคนที่โดยเฉพาะ Operator นะครับหรือผู้ให้บริการเครือข่ายทั่วประเทศในบ้านเรา คงจะรู้จักคำว่า Network Society นวัตกรรมของ Ericsson นั้นสามารถที่จะเชื่อมโยงไปกับทุกๆ ธุรกิจที่อยู่ในโลกใบนี้นั้น อยู่ในบริเวณ พื้นที่ของ Ericsson ทั้งหมดที่เห็นในขณะนี้ โดยวิธีคิดของเขานะครับจะอยู่บน 5 ปัจจัยในการที่ Ericsson นั้นจะเชื่อมโยงระบบดังกล่าวนะครับในทุกมิตินั้นเนี่ยให้เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับทุกๆ อุตสาหกรรม ซึ่งถ้ามองไปที่พื้นแล้วก็จะเห็นหมายเลข 1 2 3 4 5 ซึ่งแต่ละหมายเลขนั้นก็จะเป็นการชักนำผู้ที่เข้ามาในบริเวณงานนั้น เดินตามแต่ละเส้นไปเพื่อไม่มีความเข้าใจว่าตัวเองนั้นต้องการอะไรกับสิ่งที่ตัวเองปฏิบัติอยู่ กับนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ Ericsson นั้นปูอนาคต เวลาที่เราจะคิดว่าการใช้ 3G 4G หรือ LTE นั้นมีประโยชน์มากน้อยแค่ไหน หรือว่าดีแค่ไหน แต่หลายคนนั้นคงจะมีคำถามที่อยู่ในหัวตัวเองว่า แล้วจะวัดด้วยอะไรว่าสิ่งที่เราได้มานั้นเนี่ยมีประสิทธิผลในการทำงานในลักษณะไหนถึงจะเรียกว่า ดีกว่า ให้จินตนาการตามผมว่าหากว่าวันหนึ่งเราคิดว่าเรา จะต้องควบคุมรถแทรกเตอร์สักคันหนึ่งรถดัมป์ฮะหรือรถแทรกเตอร์เนี่ยจากที่หนึ่งโดยที่เราไม่ต้องเดินทางไปอยู่ณบริเวณการขุดนั้นจริง เราสมมติฐานว่ารถแทรกเตอร์คันนี้นั้นอยู่ที่อเมริกาตอนเหนือ ผมอยู่เมืองไทย หรือผมอยู่ที่สเปนนี่ก็ได้ ห่างกันลิบลิ่วเลยครับผม อุปกรณ์ที่ใช้นะครับที่ปลายทางที่อเมริกาตอนเหนือที่รถแทรกเตอร์นะครับก็จะมี iPhone อยู่เครื่องหนึ่ง นะครับแล้วก็มีกล้องชนิดพิเศษที่ติดขึ้นไปบนตัว iPhone เพราะฉะนั้นนี่คือส่วนที่อยู่ฝั่งที่อยู่ที่เครื่องจักรนะฮะในขณะนี้คือหน้ากากปกติธรรมดาทั่วๆไปนะครับที่ผมจะสวมใส่และท่านผู้ชมจะสามารถเห็นได้เหมือนผมด้วย หลักการคิดว่าวิธีที่ทาง Ericsson อยากจะเห็นและอยากจะใส่เข้าไปในทุกๆอุตสาหกรรมก็คือว่าการที่จะนำนวัตกรรมมาเพื่อให้ประสบการณ์ในการทำงานในทุกสาขาอาชีพนั้นมีความเสมือนจริงมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะว่าถ้ายกตัวอย่างแล้วอย่างเช่นในการใช้ระบบรีโมทในระบบเก่าๆนั้นบางครั้งนั้นจะมีเรื่องของการ delay เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นการควบคุมหรือการทำงานที่ดีที่สุดก็คือการใช้ระบบ Mobile Network นั้นให้ผู้ที่ต้องการใช้งานหรือทำงานในชิ้นนั้นเนี่ยดุจเสมือนว่าอยู่ในสถานการณ์นั้นจริงๆ อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการมี cell site หรือว่าเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์มือถือของเราที่เราเห็นอยู่ทั่วๆไปนะครับทั่วประเทศเลยก็ว่าได้ ในระหว่างนี้นะครับจากระบบ 2G มาถึง 3G 4G LTE จะต้องมีการเพิ่มปริมาณ cell site หรือปริมาณเสาส่งสัญญาณนั้นเป็นปริมาณที่เพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ จะดีสักแค่ไหนครับถ้าเกิดเราสามารถที่จะควบคุมนะครับหรือว่าดูแลว่า cell site หรือว่าเสาส่งสัญญาณดังกล่าวนั้นมีความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วเข้ากับเรียกว่างานด้านประติมากรรมจิตรกรรมของบริเวณนั้นๆไม่มากก็น้อยก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นที่ผมยืนอยู่ในขณะนี้นะครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าผมกำลังยืนอยู่ข้างๆ cell site อันหนึ่งซึ่งดูสวยงามแล้วก็ไม่รกสายตาอย่างเช่นเจ้าตัวนี้ครับผมเดินเข้ามาดูใกล้ๆแล้วครับซึ่งก็เป็นเรียกว่าเป็น cell site ที่เรียกว่า ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับค่อนข้างเตี้ยจะเห็นได้ว่าเขาดูเหมือนป้ายโฆษณาดูทันสมัยมากนะครับผมกำลังมองอยู่ด้านในในขณะนี้ก็เห็นชัดเลยครับว่าจะมีระบบการส่งสัญญาณของ Ericsson นั้นอยู่ข้างในนะครับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Zero Site สาเหตุที่ชื่อว่า Zero Site มันเป็นเพราะอะไรป่ะฮะเพราะว่ายังเป็น prototype แล้วเขาก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อขึ้นมา ในขณะที่มีคนใช้โทรศัพท์มือถือในการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันมากขึ้น ปริมาณคนใช้ก็มากขึ้นก็เหมือนถนนเส้นหนึ่งซึ่งมีรถเข้ามาใช้ค่อนข้างแออัดแล้วจะเกิดอาการที่เรียกว่ารถติดหรือว่าสัญญาณติดขัดนั่นเองสิ่งที่ต้องทำก็คือว่าเราจะต้องนำให้ตัวเสารับส่งสัญญาณนั้นเข้ามาอยู่ใกล้เรามากที่สุดใกล้เรามากยิ่งขึ้นเพื่อเพิ่มขยายความเร็วดังนั้นตัวอย่างต่อไปที่ผมจะยกให้ฟังนะครับนั่นก็คือตัว Zero Site หมายเลขหนึ่งนั้นคือความร่วมมือกันระหว่างบริษัท Ericsson กับทาง Philips เพราะว่าทาง Philips เองนั้นมีความตั้งใจและมีความต้องการที่จะประหยัดพลังงานของเมืองแต่ละเมืองการใช้ไฟแบบ LED นั้นในเมืองหลวงต่อไปในอนาคตนั้นเป็นสิ่งที่ทาง Philips ต้องการจะทำเมื่อนำความต้องการของทั้งสองบริษัทมาไว้กันอย่างนี้ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรฮะ win-win คือทั้งทาง Ericsson กับ Philips ก็ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ทาง Philips เองนั้นก็ได้การประหยัดพลังงานเมืองที่ตัวเองเข้าไป ติดตั้งระบบดังกล่าวนะครับก็จะลดค่าใช้จ่ายของเมืองหลวงดังกล่าว จากการใช้พลังงาน ขณะเดียวกัน Ericsson นั้นก็สามารถเข้ามาให้บริการสำหรับผู้ที่ใช้เครือข่ายของ Ericsson หรือ Operator เจ้าใดก็ตามแต่นั้น ให้สามารถใช้การแลกเปลี่ยนข้อมูลด้วยความเร็วที่เรียกว่าถูกใจผู้ใช้แล้วกัน แต่ยังไม่ได้จบแค่นี้นะครับ ยังมี Zero Site ลำดับที่ 3 ที่น่าติดตาม Zero Site หมายเลข 3 นะครับ ผมแทบจะเรียกได้ว่าไม่ได้เป็นระบบเสาส่งสัญญาณอีกต่อไป เพราะที่อยู่ด้านซ้ายผมในขณะนี้นะครับ ก็คือตู้ส่งสัญญาณก็คงจะไม่ผิด จินตนาการว่านี่คือตู้ส่งสัญญาณที่มีความเร็วระดับ 4G หรือ LTE นะครับผม เมื่อเราเปิดเข้าไปข้างในนะครับ ก็จะมีเรียกว่าส่วนสำคัญต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการส่งสัญญาณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจอ LED ที่อยู่ข้างบนคอยกล่าวถึงอุณหภูมิในบริเวณดังกล่าวนะครับ แล้วก็ถ้าลงมาอีกนิดนึงครับ ด้านล่างนี้ก็จะเป็น operating system ของตัวระบบส่งสัญญาณของ LTE หรือ 4G แต่ที่ผมชอบนะครับก็คือจอที่อยู่ด้านในนี่นะครับ หากว่า ตู้ส่งสัญญาณตรงนี้นะครับ เชื่อมต่ออยู่กับ LTE นะครับ แน่นอนนะครับ หากว่าเราต้องการที่จะส่งภาพมาอย่างจอดังกล่าวนะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยเราจะเรียกเขาว่าเป็น digital signage แต่นี่คือการ integrate digital signage เข้ากับตู้ส่งสัญญาณ LTE เพราะฉะนั้นอะไรที่เกิดขึ้นเป็นส่งสัญญาณการถ่ายทอดสด หรือว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นสดๆนั้นการส่งสัญญาณที่มาที่นี่เป็น real time ผมต้องพูดว่าเป็นเรื่องหมูหมูไปเลยนะฮะ ต่อจากนี้ไปนะครับ เราจะได้เห็น cell site ที่มีเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมทำให้เรามองไปแล้วช่างเข้ากับสภาพแวดล้อมได้อย่างดีแบบนี้เองครับ นี่คือ Mobile World Live Thailand ผมจอห์น รัตน เวโรจน์ครับ
Business Plus Magazine Print and Digital. เทคโนโลยีที่พัฒนาก้าวไปอย่างรวดเร็วในปัจจุบันนั้นไม่เพียงพอแล้วล่ะครับ ต้องคำนึงถึงธรรมชาติและสภาพแวดล้อมด้วย เรียกว่าจะต้องพัฒนาก้าวไปด้วยกันก็ว่าได้ครับ จากงาน Mobile World Congress ประเทศสเปน ช่วงหน้าไปต่อกันที่ CeBIT 2014 ประเทศเยอรมันกับ DG1 สักครู่เดียวครับ
สนับสนุนโดย คอมทูเดย์ นิตยสารไอทีอันดับหนึ่งของไทย สนุกง่าย อ่านได้ทุกคน
AIS 3G 2100
และในโซนนี้นะฮะชื่อว่าโซน Code N ครับ โซนนี้เนี่ยก็จะมีสตาร์ทอัพทั้งหมดประมาณ 50 กว่าบริษัทนะฮะก็มาจากทั่วโลก เขาก็มาเสนอ solution ต่างๆ มากมายครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของแอปพลิเคชัน แล้วก็เรื่องของซอฟต์แวร์ พูดถึงสตาร์ทอัพนะฮะอย่าลืมนะครับตอนนี้ใครที่กำลังคิดว่าอยากจะมีธุรกิจของตัวเองที่เกี่ยวกับด้าน IT เนี่ยเมืองไทยของเราก็เริ่มเปิดโครงการสตาร์ทอัพสำหรับปีนี้แล้วนะครับก็มากันทุกค่ายฮะตั้งแต่ AIS True แล้วก็ dtac นะครับไม่แน่ว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณอาจจะได้มาเผยโฉมผลงานของคุณในงานระดับโลกอย่าง CeBIT นี้ก็ได้ครับ พื้นที่ทั้งหมดนี้นะครับเป็นแหล่งรวมบริษัทหน้าใหม่หรือที่เรียกกันว่าบริษัทสตาร์ทอัพชั้นนำของโลกที่ผ่านการคัดเลือกจากทาง Code N รวมแล้วกว่า 50 รายครับดังนั้นจึงไม่แปลกที่เราจะได้เห็นผลิตภัณฑ์และบริการที่ล้วนใหม่ล่าสุดโดยตลอดระยะเวลาการจัดงานทั้ง 5 วันนั้นมีผู้เข้าเยี่ยมชมในโซนนี้มากถึง 280,000 รายเลยทีเดียวและที่ปะปนในกลุ่มผู้เข้าชมก็คือนักลงทุนจากทั่วโลกครับที่เตรียมช่วยผลักดันบริษัทสตาร์ทอัพเหล่านี้ให้เติบโตและแข็งแกร่งยิ่งขึ้นครับ แม้บริษัทส่วนใหญ่ในโซนนี้นะครับจะไม่ได้เป็นที่รู้จักกว้างขวางโดยเพราะว่าเพิ่งเปิดกิจการกันมาไม่นานแต่ทราบไหมครับว่าไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter หรือ Pinterest ล้วนเริ่มธุรกิจด้วยวิธีนี้กันทั้งสิ้นครับเงินทุนที่จะได้รับจากนักลงทุนถือเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญที่จะช่วยให้ธุรกิจเดินหน้าไปได้ครับ สำหรับบริษัทที่คว้ารางวัลชนะเลิศไปในงานก็คือ Viewsy.com ครับบริษัทแห่งนี้กวาดรางวัลมามากมายครับล่าสุดก็เป็นรางวัล Decoded Fashion ที่มิลานเมื่อปีที่แล้วโดยให้บริการระบบวิเคราะห์ปริมาณและรูปแบบการเข้าชมร้านค้าทำให้เรารู้ว่าในแต่ละวันนั้นมีใครแวะเวียนเข้ามาที่หน้าร้านบ้างใช้เวลาในร้านเท่าไหร่เดินไปในโซนไหนหรือในช่วงที่จัดโปรโมชั่นนั้นมีคนให้ความสนใจมากน้อยแค่ไหนครับ นอกจากบริษัทหน้าใหม่ที่เราได้เห็นในโซน Code N แล้วเรายังเจอบริษัทอื่นๆที่กระจายอยู่ทั่วงานครับไม่ว่าจะเป็น Gym Watch ที่เข้าไปขอระดมทุนใน Indiegogo โดย Gym Watch นั้นเป็นอุปกรณ์เพื่อสุขภาพที่ถือเป็นเซ็นเซอร์ฟิตเนสรุ่นแรกที่วัดการออกแรงและก็ความเคลื่อนไหวได้อย่างครบถ้วนที่สุดครับไม่ว่าจะเป็นการวิดพื้นหรือว่ายกน้ำหนักลักษณะการออกแรงในรูปแบบต่างๆจะถูกวัดออกมาเป็นคลื่นทำให้เราติดตามการเผาผลาญแคลอรี่ได้อย่างเหมาะสมนอกจากนี้เมื่อใช้งานร่วมกับแอปเซ็นเซอร์ตัวนี้เนี่ยยังเปรียบเสมือนกับเทรนเนอร์ที่คอยบอกให้เราออกท่าทางต่างๆให้เร็วขึ้นหรือว่าช้าลงหรือยกแขนให้ได้ระดับและก็ระนาบที่เหมาะสมจะว่าไปแล้วนะครับก็คล้ายกับ Atlas ที่ออกมาเมื่อต้นปีแล้วก็ระดมทุนไปได้กว่า 20 ล้านบาท
The Gym Watch Sensor is the first patented sensor for strength and muscle building training. The Gym Watch Sensor can do far more than just counting your repetitions. You can
อีกหนึ่งสตาร์ทอัพที่สร้างเสียงฮือฮาในงานได้พอสมควรครับเป็นหุ่นยนต์น่ารักน่ารักที่ชื่อว่าโรบอยโดยหุ่นยนต์ตัวนี้มีคิวโชว์ตัวแน่นจนถึงเดือนมิถุนายนในแถบยุโรปครับเรียกว่าพอๆกับดาราดังเลยทีเดียวแม้ความสามารถโดยรวมเนี่ยอาจจะไม่ได้เก่งกาจเท่ากับหุ่นยนต์เดินได้อย่างค่าย Honda แต่ก็มีความน่าสนใจตรงที่การออกแบบนั้นทำให้มีความใกล้เคียงกับกล้ามเนื้อแล้วก็ข้อต่อส่วนต่างๆของมนุษย์แล้วก็ควบคุมส่วนต่างๆได้ด้วยซอฟต์แวร์เพียงตัวเดียวที่จริงโรบอยนะฮะเป็นหนึ่งในโครงการภายใต้งบประมาณของ EU มูลค่ากว่า 1,000 ล้านยูโรครับว่าโดยเรื่องการวิจัยสมองของมนุษย์โดยหวังว่าการจำลองโครงสร้างและกล้ามเนื้อของโรบอยนั้นจะเป็นประโยชน์ต่อการวิจัยคลื่นสมองที่ใช้ควบคุมสั่งงานร่างกายของมนุษย์นั่นเองครับใครสนใจอยากร่วมออกเงินสนับสนุนโครงการที่ว่าก็สามารถเข้าไปสนับสนุนโรบอยได้ผ่านทาง Indiegogo เช่นเดียวกันครับ มีนักวิเคราะห์หลายคนนะฮะมองว่าวงการไอทีนั้นในช่วงหลังๆ นวัตกรรมต่างๆ อาจจะมีไม่มากเหมือนกับเมื่อก่อนครับ แต่ก็ยังดีฮะที่หลายคนเชื่อว่าบริษัทสตาร์ทอัพเหล่านี้นี่เองครับที่อาจจะช่วยพลิกฟื้นวงการไอทีให้กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าบริษัทเล็กๆ อย่างนี้ กล้าคิด กล้าทำแล้วก็กล้าฝันครับ ก็ได้แต่รอดูฮะว่าในอนาคตข้างหน้าบริษัทเหล่านี้จะช่วยพลิกฟื้นวงการไอทีให้กลับมาคึกคักเหมือนกับช่วงที่เรามี VC ยุคแรกๆ หรือเปล่าลองติดตามดูครับ เอาละครับและตอนนี้นะฮะผมก็อยู่ในฮอ9ครับซึ่งฮอนี้นะครับก็จะเป็นฮอที่รวบรวมงานวิจัยนะครับแล้วก็นวัตกรรมต่างๆ ซึ่งก็มาทั้งจากมหาวิทยาลัยต่างๆ ที่อยู่ในโซนยุโรปนะครับรวมไปถึงบริษัทเอกชนต่างๆ มากมาย งานวิจัยใหม่ๆนะฮะที่เกิดขึ้นในแถบยุโรปเนี่ยจะถูกรวบรวมอยู่ในฮอนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจบ้างตามผมไปดูกันเลยครับ ในพื้นที่แสดงนวัตกรรมโซนนี้นะครับมีความน่าสนใจอย่างมากมากจนเราไม่สามารถจับมาอยู่ในรายการได้ทั้งหมดครับ ที่เห็นนี้นะครับคือผ้าปูโต๊ะที่ฝังระบบสัมผัสเอาไว้ด้านใน เรียกว่าเอาไปคลุมไว้ที่ไหนก็ทำให้เราสั่งงานด้วยระบบสัมผัสได้ทันที ไม่ใช่หน้าจอสัมผัสครับ แต่เป็นระบบผ้าสัมผัส ด้วยเทคโนโลยีลักษณะเดียวกันนี้นะครับเมื่อถูกนำไปใช้กับพรมที่ปูอยู่ในงานแสดงสินค้า ห้างสรรพสินค้า หรือว่าร้านค้าต่างๆ ก็จะทำให้เราเห็นความเคลื่อนไหวของผู้คนที่เดินไปมาภายในพื้นที่ได้อย่างละเอียด ซึ่งข้อมูลตรงนี้มีประโยชน์อย่างมากสำหรับนักการตลาดทำให้เรารู้ว่าลูกค้านิยมเดินไปดูสินค้าประเภทไหน บูธไหนในงานได้รับความนิยมสูงสุด ลูกค้าหยุดยืนในตำแหน่งต่างๆ นานเท่าไหร่ เป็นไงฮะ น่าทึ่งใช่ไหมล่ะครับ อีกหนึ่งชิ้นที่น่าทึ่งไม่แพ้กันนะครับก็คือมือจักรกลจากทาง Touch Bionics เป็นนวัตกรรมที่ออกแบบมาเพื่อช่วยพลิกฟื้นชีวิตให้กับผู้พิการทางมือบางส่วน โดยมือจักรกลที่ว่านี้นะครับสามารถทำหน้าที่แทนมือจริง ๆ ได้หลายรูปแบบ สามารถสั่งงานให้ขยับนิ้วไปมาได้ โดยมีโซลูชันทั้งสำหรับมือข้างซ้ายและก็ข้างขวา สามารถหุ้มหนังเพื่อให้ดูเหมือนกับมือจริง ๆ ได้ครับ นอกจากนี้ยังตั้งโปรแกรมได้ด้วย ทำงานร่วมกับแอปได้ แล้วก็มีรูปแบบการควบคุมที่หลากหลาย เรียกว่าพอที่จะทำหน้าที่แทนมือจริง ๆ ของเราได้อย่างดีทีเดียวครับ และที่ล้ำหน้ามากกว่านี้ต้องเป็นตัวนี้ครับ OP Sense ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มการผ่าตัดโดยอาศัยการควบคุมแขนกล ที่หากพัฒนาออกมาสำเร็จ นอกจากจะให้ความแม่นยำในการผ่าตัดได้ดีกว่าเดิมแล้ว เรายังสามารถบังคับ สั่งงานแล้วก็ควบคุมจากระยะไกลได้ด้วย นี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับกรณีการขาดแคลนแพทย์ในบางพื้นที่ครับ การทำงานของ OP Sense นั้นนะครับ จะอาศัยกล้องเซ็นเซอร์เป็นตัวจับความเคลื่อนไหวในส่วนต่างๆ ขณะเดียวกันก็ฉายภาพ 3 มิติออกมาให้กับแพทย์ผู้ผ่าตัด ซึ่งแพทย์นั้นก็จะทำหน้าที่ควบคุมแขนกล ผ่านอุปกรณ์เฉพาะทาง เรียกว่าเป็นการผ่าตัดจริง ที่กระทำผ่านโลกเสมือนในระบบ 3 มิติก็ว่าได้ครับ ที่สำคัญอุปกรณ์ดังกล่าวยังรองรับ Haptic Feedback นั่นหมายถึงว่าแพทย์ผู้ผ่าตัดที่ควบคุมแขนกล จะรับรู้ความรู้สึกในการสัมผัสกับอวัยวะต่างๆ ได้เหมือนกับเวลาที่ผ่าตัดจริงครับ รู้ว่าที่แขนกลกำลังสัมผัสอยู่นั้นเป็นเนื้อเยื่อบางๆหรือว่าเป็นกระดูกในร่างกาย ขณะเดียวกันก็สามารถตั้งโปรแกรมให้แขนกลดังกล่าวเคลื่อนตัวเองไปยังตำแหน่งที่ระบุเพื่อพักการผ่าตัดชั่วคราวได้ด้วยครับ โครงการที่ว่านี้นะครับยังไม่สามารถใช้งานจริงๆได้ในเร็ววันนี้ เพราะเป็นแค่การพิสูจน์คอนเซปต์และก็แนวคิดเท่านั้น แต่ทางทีมวิจัยเชื่อว่าการผ่าตัดในลักษณะดังกล่าว จะต้องเป็นจริงสักวันอย่างแน่นอนครับ หลายๆ นวัตกรรมหลายๆคอนเซปต์ที่เราเห็นในงานวันนี้นะครับ บางอันเนี่ยอาจจะสามารถทำให้เป็นจริงได้ แต่หลายๆอันอาจจะเป็นแค่คอนเซปต์ที่เป็นผลเฉพาะอยู่ในห้องทดลองหรือห้องปฏิบัติการเท่านั้น แต่ผมเชื่อครับว่าตราบใดที่นักวิจัยนักค้นคว้ายังไม่หยุดคิด เราต้องมีวันหนึ่งที่สามารถนำผลงานเหล่านี้มาสร้างให้เกิดประโยชน์กับมนุษยชาติได้อย่างแน่นอนครับ
ขอบคุณ DigiVan กับการคิดพัฒนา Innovations ต่างๆ ที่ภายในอนาคตนั้นจะเข้ามามีส่วนร่วมในชีวิตประจำวันของเราอย่างเต็มตัวนั้น ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากครับ บางทีก็ทำให้อดคิดไม่ได้ว่าชีวิตในยุค IT อีก 10 ปีข้างหน้านั้นจะเป็นอย่างไร แต่อย่างไรนะครับ Cyber City นั้นก็จะเกาะติดความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี และ Innovations นั้นมาอัปเดตให้คุณผู้ชมอย่างแน่นอนครับ ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ช่วงหน้า Digital Playground รอคุณอยู่
สวัสดีค่ะ พบกับการ์ตูนอีกแล้วกับช่วง Digital Playground และในวันนี้การ์ตูนก็อยู่ที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ ซึ่งในช่วง Digital Playground อย่างนี้เนี่ยก็จะต้องมีเทคโนโลยีนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ มาให้ได้รับชมกันใช่ไหมล่ะ หลายๆคนก็อาจจะสงสัยแล้วว่าวันนี้นวัตกรรมเหล่านั้นจะเป็นอะไร บอกไว้เลยว่าน่าสนใจมากๆ ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับนวัตกรรมและเทคโนโลยีของคณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังในวันนี้ เป็นเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับการชาร์จพลังงานไฟฟ้าสำหรับยานพาหนะค่ะ แต่ไม่ใช่การชาร์จแบบธรรมดาธรรมดาแน่นอน เพราะว่าเป็นการชาร์จแบบไร้สายด้วย และในวันนี้ที่การ์ตูนเดินทางมาก็เป็นงานแถลงข่าวของนวัตกรรมตัวนี้พอดีเลย ซึ่งในการแถลงข่าวครั้งนี้นะคะ มีศาสตราจารย์ดรสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เป็นผู้กล่าวเปิดงานค่ะ และสำหรับเทคโนโลยีระบบชาร์จแบบไร้สายสำหรับยานพาหนะไฟฟ้านั้น เป็นเทคโนโลยีที่คิดค้นและพัฒนาขึ้นโดย รองศาสตราจารย์ ดรวีระเชษฐ์ขันเงิน และมิสเตอร์ไฮเซนเกอร์ซึ่งระบบนี้เป็นผลงานการวิจัยที่มุ่งเน้นสร้างความสะดวกในการชาร์จพลังงานเข้าสู่รถโดยที่ไม่ต้องต่อสายไฟค่ะ เพียงแค่ขับรถเข้ามาในระยะที่กำหนด ระบบก็จะชาร์จไฟเข้าสู่แบตเตอรี่โดยอัตโนมัติแล้ว ส่วนอุปกรณ์ก็จะประกอบไปด้วย เครื่องส่งกำลังไฟฟ้าที่ติดตั้งบริเวณใต้ดิน แล้วก็จะมีเครื่องรับและเครื่องชาร์จตั้งอยู่ในตัวรถนั่นเอง โดยระบบส่งกำลังไฟฟ้าไร้สายนี้นะคะ สามารถส่งกำลังไฟฟ้าได้ในระยะห่างของตัวรับและตัวส่งประมาณ 10-20 เซนติเมตรค่ะ โห ตอนนี้ตุนก็อยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติมแล้วล่ะค่ะ ตุนว่าเดี๋ยวเราไปหาผู้ที่พัฒนาระบบนี้กันเลยดีกว่า ค่ะ และตอนนี้ตุนก็อยู่กับรองศาสตราจารย์ ดร.วีระเชษฐ์ขันเงินแล้วนะคะ ผู้ร่วมคิดค้นนวัตกรรมนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนวคิดริเริ่มของนวัตกรรมตัวนี้นี่มาจากอะไรเหรอคะ
มาจากการที่เราส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาด เช่นในรถไฟฟ้า เมื่อใช้รถไฟฟ้าสิ่งที่เพิ่มความสะดวกก็คือการที่ชาร์จไฟจะต้องสะดวก ก็เลยทำการวิจัยเรื่องของการชาร์จรถไฟฟ้าแบบไร้สาย
ถ้าอย่างนี้ต่อไปในอนาคตเนี่ยจะมีเครื่องตัวเนี้ยตั้งอยู่ในปั๊มแล้วแบบรถขับไปชาร์จได้เลยอย่างนี้ได้เลย
เป็นไปได้ครับ แต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการว่าอาจจะทำเป็นลักษณะเป็นกรอบเป็นช่องสำหรับรถขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ แล้วออกแบบให้รถนั้นเข้าไปอยู่ในตำแหน่งที่สามารถชาร์จได้ แต่การชาร์จนี้จะต้องเลือกให้เหมาะสมกับขนาดของพลังงานที่เราจะป้อนเข้าไปนะครับ เช่นรถเล็กรถกลางรถใหญ่ อยู่ในระดับหลัก 10 วัตต์ถึงหลัก100 วัตต์นะครับ หรือถ้าเป็นรถใหญ่ที่ต้องการพลังงานมากๆ ก็อาจจะเป็นระดับ1,000 วัตต์ขึ้นไป ซึ่งหลักการทำงานจะคล้ายๆกัน เพียงแต่ว่าต้องมีการออกแบบให้มีขนาดกำลังไฟฟ้าสูงขึ้น การชาร์จสามารถกำหนดได้นะครับว่าจะให้เป็นการชาร์จอย่างเร็วหรืออย่างช้า มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับ กรณีที่ชาร์จเร็วมากๆนี่บางครั้งจะทำให้อายุการใช้งานของแบตเตอรี่นั้นสั้นลง แต่ว่าการชาร์จที่ยาวๆอาจจะไม่ทันใจ แต่ว่าอายุการใช้งานของแบตเตอรี่จะได้มากขึ้น
อยู่ได้นานกว่า
ระบบนี้สามารถไปประยุกต์ใช้สำหรับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า สกูตเตอร์ไฟฟ้า หรือแม้กระทั่งจักรยานไฟฟ้าในระดับกำลังประมาณสัก 20 วัตต์นะครับ สามารถทำได้ แต่ถ้าจะออกแบบสำหรับรถยนต์นะครับ ซึ่งมีกำลังเป็นหลักร้อยวัตต์ขึ้นไป ต้องมีการออกแบบตามระบบนั้นให้สอดคล้องครับ สามารถใช้กับเครื่องมือสื่อสารทางด้าน IT นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือถือโน้ตบุ๊ก และที่สำคัญนั่นคือทางด้านการแพทย์ จะทำให้ผู้ที่ใช้เครื่องกระตุ้นหัวใจ ซึ่งภาษาอังกฤษเรียกว่า pacemaker นะครับ โดยที่ช่วงเวลา 5-10 ปีนี้จะต้องมีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ วิธีการเปลี่ยนก็คือการผ่าตัด แล้วก็เอาแบตเตอรี่ตัวใหม่ใส่ไปแทนตัวเก่า ซึ่งหลักการนั้นจะทำให้เกิดน่ากลัวอันตรายความเสี่ยง
แล้วก็ชาร์จแทนใช่ไหมคะ
เราก็ใช้วิธีการถ้าสัญญาณเหลือประมาณสัก 25% ควรจะต้องชาร์จ ก็สามารถที่จะเอามาจ่อที่บริเวณเครื่องกระตุ้นหัวใจ
ก็สะดวกกว่ากันเยอะ
เครื่องก็จะทำให้เราสามารถชาร์จพลังงานไฟฟ้าได้โดยไม่ต้องผ่าตัด อย่างนี้เป็นต้นในเครื่องมือการแพทย์ แล้วก็ในกรณีที่อุตสาหกรรมที่ต้องการความปลอดภัยสูง เช่นอุตสาหกรรมน้ำมัน เคมีหรืออาหาร เราไม่ต้องการให้เกิดการ spark ระหว่างการเชื่อมต่อสายไฟ การใช้แบบไร้สายนี้ก็เป็นคำตอบหนึ่งที่ดีครับ ผลการวิจัยล่าสุดนั้น เราสามารถประยุกต์ใช้ในน้ำได้ ก็คือว่าส่งกำลังไฟฟ้าจากใต้น้ำสามารถส่งออกไปยังเครื่องรับต่างๆได้ นี่ก็คือทำให้เรา มีโอกาสในการประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายมากขึ้นครับ
ค่ะและนี่ก็คือสิ่งประดิษฐ์แล้วก็นวัตกรรมใหม่ๆของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ซึ่งสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้ที่ใช้พลังงานทดแทน อาจจะเป็นตัวเปลี่ยนอนาคตของโลกเราเลยก็ได้ แล้ววันนี้ก็หมดเวลาของช่วง Digital Playground กับการ์ตูนแล้วขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight ฝีมือคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ และก็ถือว่าพลังงานสะอาดในยุคนี้นั้นเป็นเรื่องสำคัญมากครับ ถ้าเทคโนโลยีของพลังไฟฟ้าพัฒนาเป็นที่แพร่หลายแล้ว ผมเชื่อว่าสิ่งแวดล้อมในโลกของเรานั้นจะดีขึ้นแน่นอน วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วสำหรับ Creative Digital City สัปดาห์หน้ากลับมาพบกันได้ใหม่กับ Cyber City วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ